วันนี้คุณรตีพาขับรถมาที่บ้านเมืองเก่า อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่า อำเภอเวียงเก่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อำเภอเวียงเก่าก็อยู่ เลยอำเภอภูเวียงเข้ามานิดนึง ถ้าใครเคยไปดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ เราขับรถจากขอนแก่นมาแล้วก็แยกมาขับมาเรื่อยๆทางอำเภอภูเวียง ก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะ ตามป้ายมาเรื่อยๆเลยอำเภอภูเวียงมาก็จะเห็นป้ายอำเภอเวียงเก่า ก็ขับตามไปเรื่อยๆค่ะ ขับมาทางด้านซ้ายมือก็จะเห็น ชื่อโรงแรมนี้ค่ะ เขาชื่อโรงแรมภูอ้อมวิว ตัวหนังสือชัดเจนแล้วก็ด้านหน้าเขาจัดสวนสวยค่ะ มีต้นไม้ประดับประดาเยอะแยะค่ะ แล้วมองเข้าไปดูร่มรื่นจังเลย นะคะ ค่ะ ป้ายก็ชัดเจน ภูอ้อมวิวรีสอร์ทนะคะ และด้านโน้นเขียนอีกว่าโรงแรมภูอ้อมวิว แล้วก็ด้านหน้าเขานี่ค่ะ เป็น ร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งนะคะ เขาบอกมีกาแฟสดกาแฟโบราณ นะคะวดีโนเฟ <laughs> บริการที่พักรายเดือนรายวันรายชั่วโมง ที่โรงแรมภูอ้อมวิวนะคะ คือ ด้านหน้าร้านกาแฟของเขา ส่วนด้านนี้นะคะ ภูอ้อมวิวรีสอร์ท เดินเข้าไปด้านนี้ ดูค่ะ สวนเขาร่มรื่นจริงๆนะคะ บรรยากาศดีดี อากาศดีค่ะ ที่นี่เขามีสโลแกนว่า ถ้ามานอน ที่ภูอ้อมวิวสามคืนอายุยืนห้าปีเขาบอกว่างั้นนะคะ แต่แต่น่าจะใช่ น่าจะจริงคนที่อยู่นี่น่าจะอายุยืนนะคะเพราะว่าอากาศเขาดีบรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ค่ะพอเราเดินเข้ามาด้านนี้ ที่เรามองเห็นด้านหน้าตรงป้ายโรงแรมภูอ้อมวิวใหญ่ๆนะคะมีฉากหลังมีเวทีแล้วก็มีลานตรงเนี้ยอยู่ริมสระน้ำหรืออยู่บนสระน้ำแห่งเนี้ย แล้วก็มีหอคอยตรงนั้นด้วย ในบริเวณเนี้ยเขาจะ เอาไว้สำหรับการจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยงต่างๆนะคะ ก็บางทีก็มีเพื่อนฝูงหรือมีแขกที่มาเช่าสถานที่ตรงเนี้ยจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันอะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศเขาดีจริงๆดูเดินลงไปตรงเนี้ยเดินลงไปในสระน้ำได้ด้วยนะคะมีบันไดให้เดินลงด้านเนี้ย ลงไปถ่ายรูปก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเป็นสระน้ำธรรมชาตินะคะ โอ้ยดีงามดีงาม นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าด้านทางเข้านะคะว่าเขาจัดสวนสวยยังไงไปค่ะ แต่ถ้าใครขับรถผ่านไปผ่านมานะคะเนี่ยป้ายเขาใหญ่มากมองเห็นชัดเจนค่ะ ด้านหน้าตรงเนี้ยเขาจัดสวนจัดอะไรต่างๆของตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะเขาจัดไว้ สวยอ่ะน่ารักนะคะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟมีทั้งกาแฟสดและกาแฟโบราณนะคะ ถัดมาด้านนี้ นี่ค่ะเขาก็จะมีต้นไม้ จะตกแต่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สับปะรดสีก็สวยสวยนะคะ และด้านโน้น ป้ายชัดเจนค่ะมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ ป้ายของเขาแล้วก็ด้านหน้ามองไปตรงโน้น ก็มีชื่อโรงแรมภูอ้อมวิวก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะใครจะติดต่อเข้ามาจองที่พักก็ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก แล้วก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม หก หก ศูนย์ สามนะคะติดต่อจองที่พักได้ค่ะ ดูด้านหน้าเขาจัดจัดดีมากเลยค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลย ตั้งแต่ด้านหน้าทางตรงที่จอดรถนะคะจนกระทั่งถึงทางเข้า เนี่ย แค่มาจอดถ่ายรูปเฉยๆมาดื่มกาแฟนิดหน่อยก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วค่ะ พอเราจอดรถแล้วนะคะเดินลงมาก็จะเห็น ตรงนี้เขาทำเป็นศูนย์บริการข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะขอนแก่น จีโอพาร์ค คือเขาอยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะตรงเนี้ย นะคะเขาก็มีข้อมูล เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ด้านในก็มี ที่ติดต่อที่พักนะคะ ตรงเนี้ย เขาจัดเป็นอะไรบ้าง ก็จะมี จัดแสดงไว้ประมาณนี้นะคะ พันไม้ดีโนเฟ แล้วก็ด้านนี้ กาแฟไดโนเสาร์ค่ะ เครือข่ายการท่องเที่ยวอุทยานธรณีขอนแก่นนะคะ ก็มี บอกว่าอะไรยังไงนะคะ ดีงามค่ะตรงเนี้ย ต้นไม้บางต้นนะคะเขาก็เขียนชื่อกำกับบอกไว้ด้วยว่าชื่ออะไร สามารถเดินดู พันไม้หลากหลายชนิดได้เลยนะคะ ใครไม่รู้จักชื่อก็อ่านป้ายไป บางต้นก็ติดชื่อบางต้นก็ไม่ได้ติดนะคะพอเราเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นบ้าน เหมือนกระท่อมเล็กๆบ้านหลังเล็กๆกันนะคะเป็นบ้านพัก นี่ค่ะ เชื่อมต่อกันสองหลังแล้วก็ ยาวไปโน่นนะคะ เป็นบ้านพักค่ะ มีทั้งคนที่เช่ารายเดือนรายวันรายชั่วโมงรายสัปดาห์มีหมดนะคะ อุ้ยดีงามค่ะค่ะที่โรงแรมภูอ้อมวิลล์ อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นค่ะ